สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนการยิงแอดแชทระเบิด EP ที่ 2 ใครยังไม่ได้กลับไปดู EP ที่แล้วก็กลับไปดูได้ครับ อันนี้ชื่อว่าตอนสูตรยิงแอดแชทระเบิดที่ไม่มีวันแพงบางคนบอกเฮ้ยเอ็งโม้เปล่า ถ้าไม่เชื่อเรามาดูกันว่าผมโม้เปล่าเรามาดูสูตรยิงแอดแชทระเบิดครับดูดิดูตอนแรกใช่ป่ะเราก็ใส่งบวันละประมาณ30 บาทอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันไม่พอกินเว้ยมันไม่พอกินแล้วก็แบบใส่ไปเรื่อยๆเขาเรียกว่าการ scale ad การ scale ad scale ที่มันตายแล้วเกิดใหม่ไอสัตว์อันนั้น Skeleton King ใน .a1 ถ้า .a2 ต้องเป็น Wraith King เห็นปะ มันเพิ่ม ตังเราเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ยอันนี้จำนวนเงินที่จ่ายไป แต่ดูดิปกติเราจะเพิ่ม ad ใช่ปะ แล้วค่าแชทมันจะแพงเว้ยแต่เนี่ยค่าแชทมันคงที่มากเลย อันเนี้ยที่สำคัญครับเป็นปี 2023เป็นปี 2023 ต้องบอกอย่างนี้ครับใครที่เข้ามายิงแอดใหม่ เดี๋ยวผมจะอันนี้ก่อนนี่อันนี้เป็นคอร์สสูตรยิงแอดแชทระเบิดปกติที่ท่านได้ดูอยู่เนี่ยผมจะคิดตังคอร์สละ999 บาทแล้วมันไม่มีคนลงก็เลยเอามาลงให้ฟรี รอคนสนใจเยอะๆเดี๋ยวก็จะเอามาลงอย่างเก่าหรือถ้าเกิดคนดูเยอะก็เอามาให้ฟรีแต่ถ้าเกิดท่านเป็นมือใหม่ในการยิงแอดนะครับเนี่ยมีคลิปสอนยิงแอด Facebook 2023 คลิปนี้จะเพิ่มเรื่อยๆทำไว้ 15-16 EP และยังไม่ได้ทำต่อเลยเพราะมันไม่มีคนดูก็เลยไม่ได้ทำต่อเฮ้ยอันนี้จริงๆนะมาดู บางคนบอกเฮ้ยไอ้นี่เอาของเก่ามาขายหรือเปล่าเฮ้ยกูยิงแอดนะเว้ย นะสโนไวท์ มาต่อนี่ดู18 กรกฎาคมถึง 16 สิงหาเนี่ยดู30 วันล่าสุดที่ผ่านมาปี 2023 ดูผมยิงต้นทุนแชทอยู่ที่30 บาทต้นทุนซื้ออยู่ที่70 บาทเพราะว่าผมใช้สูตรนี้เดี๋ยวผมจะมาพูดให้ฟังว่าสูตรไหน ใครเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามด้วยเนื่องจาก เอาตรงๆเนาะผมเปิดให้ฟังฟรีผมก็ต้องการรายได้จากการ stream Facebook ซึ่งยังสร้างไม่ได้เลยมันก็กดแชร์ให้หน่อยคลิปกูจะได้มีคนดูเยอะๆไม่งั้นก็เดี๋ยวก็จะกลับไปแบบเป็นซีรีส์ที่แบบทำค้างอะไรเคยเห็นอย่างนี้ปะ มาดูค่าแชทอันนี้ผมขยายให้ดูแบบบางคนแบบสายตาสั้นอะไรอย่างเงี้ย30 วันที่ผ่านมาเนี่ย18 กรกฎาคมถึง 16 สิงหาเนี่ยค่าแชทถูกมากเลยนะต้องบอกอย่างนี้เว้ย การยิงแอดน่ะถ้าเกิดในปีก่อนๆเนี่ยนะปี 2020 ที่ท่านเคยเรียนนะแต่ปัจจุบันเชื่อป่ะไอ้คนที่เคยเรียน 2020 อ่ะมันไปทำอาชีพอื่นกันหมดแล้วแล้วคนที่มายิงใหม่แม่งเป็นมือใหม่เว้ย หรือแบบไปฟังมือเก่าไอ้ปี 2020 นะเราใช้การ clone ad clone ad คืออะไรแยกร่างคุณเคยออกแมนต้าสไตล์ป่ะ .a2 แยกร่าง นี่มันต้องเจอบัตเตอร์ฟูรี่ฟาดไม่ใช่ clone ad ก็คือเราทำ ad มาก่อนอย่างสูตรที่ผมใช้นะเราต้องพูดถึงในอดีตก่อนคือบางคนเว้ยไปฟังคลิปเก่าผมมาแล้วก็มาถามพี่ครับผมยิง ad 30 บาทผม clone ad แล้ว ad แม่งแพงชิบหายอย่าว่ามึง ad แพงเลยกูก็ ad แพง มันมีสูตรใหม่แล้วแต่เราก่อนจะพูดสูตรใหม่ก็ต้องพูดสูตรในอดีตก่อนเพื่อที่ว่าเราจะแบบว่าไม่ต้องไปทำตามมันสูตรเก่าเนี่ยนะ เฮ้ยเผื่อมันกลับมาดังเราจะได้บอกว่าเนี่ยใช้สูตร clone ad จะได้รู้เรื่องกัน clone ad นี่นะเนี่ยผมจะทดลองยิง ad ก่อนยิงไปสัก7วันถ้ามันโอเคก็โคลนไปเรื่อยๆเว้ยโคลนไปเรื่อยๆนี่ ดูอย่างไอ้ตัวนี้นี่อันนี้ตัวนี้เป็นกระเป๋า ไอ้อันเนี้ยไอ้3อันบนนะมันเป็นแคมเปญที่ผม test ขึ้นมาเฉยๆเนี่ย แต่จริงๆเนี่ยไอ้ของฝากจริงๆเนี่ยมันคืออันนี้นี่ เห็นปะดูค่า ad โอ้โหแม่งโคตรถูกเลยตอนนั้นกูโคตรเก่งอะ พูดได้เลยตอนนั้นน่ะใครมายิง ad แข่งกับกูก็ได้อะ แบบค่า ad 5 บาทไม่น่าจะมีโค้ชคนไหนทำได้ในตอนนั้นน่ะแต่ตอนนี้แบบ <laughs> ชีวิต คิดถึงนี่หมายปากดีไว้เยอะ ก็ตอนนั้นนะ เฮ้ยใครอยากรู้ว่า ad ถูกก็ฟังเรื่อยๆมันผมมีเคล็ดลับการยิง ad ถูกอยู่คือยิงสิ่งที่คนต้องการเว้ยเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังในคลิปหน้าคลิปกูดูเรตติ้งก่อนกูเล่นตัวเนี่ยเห็นปะตอนนั้นน่ะค่า ad ต้นทุนต่อผลลัพธ์5 บาทเองนะปี 2020 ต้นทุนต่อการซื้อ7 บาทโอ้โหฉะนั้นน่ะช่วงนั้นของ99 199แม่งขายได้ดีชิบเป่งเลยในปีนั้นน่ะเพราะเราใช้เทคนิค clone ad เนี่ยดู clone ad ยังไงอ่ะเดี๋ยวดูตัวอย่างการใช้งานจริงแล้วมันลบยังไงวะเนี่ย ลบไงวะ ลบก่อนลบ ลบได้แล้วลบได้แล้วตัวอย่างการยิงอ้าวไหนบอกว่าออสไลด์ ตัวอย่างการใช้งานจริงนะอยู่งงอันนี้นี่ ผมสร้าง ad มาวันที่30ยิบ ไหนว่าของฝากดูก่อน RGB นาฬิกาอันนี้ไออันบนไม่เกี่ยวเว้ยอันบนไม่เกี่ยวมึงอย่าไปดูอันบนมันเกินมาในช่วงนั้น มันเป็น ad test เว้ยแต่ ad ที่ติดคือ ad นี้เนี่ยผมสร้าง ad มาวันที่23เว้ย23พฤศจิกายน2520เอ้ย2020ผมสร้าง ad มา23เว้ยพอมันติดปุ๊บผมก็ เฮ้ยกูสร้างไว้ไหนวะ23ถูกแล้วไหนว่าหมายว่าขีดไม่ดีแม่ง เนี่ยพอผมมันติดปุ๊บมันติดคือค่า ad มันถูกมันมีคนซื้อผมก็ clone ad ในวันที่28 clone ad วันที่28พอโคลนอีกเฮ้ยมันติดอีกผมก็โคลนในวันที่3เห็นปะ ผมก็กลับมาโคลนอีกวันที่10เนี่ยเห็นปะก็โคลนไปเรื่อยๆตอนนั้นยิงวันละ30 บาท คือเมื่อก่อนนะสูตรเมื่อก่อนพูดง่ายๆใช้สูตร clone ad แล้ว ad มันจะถูกอย่างนี้เลยเนี่ยกูรับประกันเนี่ยถามว่า มันฟินไหม เนี่ยมันคือจุดสูงสุดในชีวิตผมแล้วเดือนธันวา 2020 ใครเข้ามาใหม่มึงกดไลค์ด้วยมึงมันเป็นให้กำลังใจกูดิชีวิตยิงแอดกูแม่ง ไอเดือนธันวา 2020 นะผมจ่ายค่าแอดไปเนี่ยทั้งหมด 100,000 เนี่ยเดี๋ยวผมจะสอนด้วยไอ้ตรงฟิลเตอร์เนี่ยมันจะมีฟิลเตอร์อยู่2แบบคำว่ากำลังใช้งานนะคือจะเลือกเฉพาะ แคมเปญที่ใช้งานณขนาดนั้นเนี่ยอันนี้สอนสอดแทรกการยิงแอดเป็นในตัวเลยนะเนี่ย เลือกกำลังใช้งานนะคือเลือกแคมเปญที่ใช้งานณวันนั้นแต่ผมเลือกกำลังใช้งานมีการนำส่งหมายความว่าเป็นแคมเปญที่ใช้งานณในอดีตเห็นปะการนำส่งโฆษณา เราเลือกแยกสองแบบเดี๋ยวมึงติดตามกูเดี๋ยวกูสอนคลิปหน้าคลิปนี้แม่งแบบกูรีบ คือถ้าเกิดเลือกมีการนำส่งก็คือนำส่งในช่วงเวลานั้นๆส่วนกำลังใช้งานคือกำลังใช้งานณปัจจุบันกูพูดหลายครั้งทำไมวะมึงจะงงมั้งกูพูดหลายครั้งนี่แหละนี่เห็นปะผมยิงไป100,000แม่งขายได้ 1.7 ล้าน เดือนนั้นน่ะเดือนธันวา2020ยอดขาย 1.7 ล้านโอ้โหไปเที่ยวเชียงใหม่กูจำได้เลยไปดูหมีแพนด้ากับลูกกับเมียปล่อยให้แอดมินตอบแชท วันละ100บ้านกูแม่งแบบโอ้นั้นเลยแต่ตอนนี้เหรอโอ้โหเฮียแม่ง เมียขอตังค์200กูยังไม่มีให้เลย เฮ้ยอันนี้เรื่องจริงแบบ มันหยุดยาวเยอะแล้วเงินมันไปหมุนอยู่ตรงไหนอยู่ไม่รู้เนี่ยมัน เงินที่แล้วกูจ่ายเยอะด้วยมาต่อเว้ยนี่ต้องขอบคุณพี่คนนี้เว้ยมึงไปขอบคุณเขาเลยนะ จริงๆนะผมอัดคือที่ผมไม่อัดนะเพราะว่าผมคิดว่าแม่งมันไม่มีคนดูแล้วมันไม่มีคนถามกูก็ไม่รู้กูจะอัดไปทำไม ไม่ได้เล่นตัวนะแต่ไม่รู้จะไปอัดไปทำไมแต่คลิปเนี้ยกูอัดเพราะพี่คนนี้เนี่ย มึงไปให้ เขาบอกว่าปังมากครับนี่เริ่มต้นที่39บาทขึ้นไปพร้อมคนทัก1คนเพิ่มอีก39เป็น78แล้วก็คูณแบบนี้ไปเรื่อยๆใช่ไหมครับนี่ในปี2020เท่าไหร่วะ24อ่ะกูทำไว้ปีหน้าเลยแม่งกว่า จะจบในปี2020 24อ่ะมันใช้การ scale ad แบบใหม่เว้ย ซึ่งมันโอเคถามว่ามันโอเคไหมผมทดลองมาตั้งแต่เดือน สิงหาเอ้ยไม่ได้สิงหาไอ้สัตว์เดือนนี้เดือนสิงหาเดือนเมษา อันนี้เป็นเดือนเมษาเว้ยผมลองผิดจริงๆนะผมจะคิดตังค์ด้วยนะเพราะว่าลองผิดลองถูกมานานมากเลยแต่ผมทำแบบสรุปแม่งโคตรง่ายเลย ใครทำไม่ได้นี่ใส่กระโปรงทรงเอเต้นกลางสี่แยกเลยอ่ะ นี่ ก็คือในเดือนสิงหาน่ะผมลองเพิ่ม ad ด้วยเห็นไหมมันเป็นแคมเปญที่เพิ่งสร้างด้วยเพิ่มไปเรื่อยๆเว้ยเพิ่มไปเรื่อยๆแล้วมันปังเว้ยมันปังแต่อันนี้มันเป็นแบบยากเว้ยไอ้คนที่สมัคร Immortal เดือนละ750ที่มันลองผิดลองถูกมันคงจะนึกว่าแบบมันอันนั้นเนี่ย แต่เดือนสิงหามันเพิ่มแบบยากก็จริงแต่ค่า ad ดูมันไม่เพิ่มเลยนะเนี่ยเมื่อกี้คือจำนวนที่อันนั้น เนี่ยอันนี้คือจำนวนต้นทุนต่อผลลัพธ์เห็นปะแชทไม่น่าจะเกิน30 บาทเพราะว่าใช้วิธี scale ad แบบใหม่ไม่ได้สเกลแบบโคลนแบบโคลนผมลองแล้วมันไม่ค่อย work ว่ะลองมาจะปีแล้วอันนี้เพิ่งลองตอนเมษาแล้วรู้สึกว่าเฮียแม่ง work ว่ะ เฮ้ยมัน work ว่ะใครเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กูด้วยนะเว้ยอ่ะ อันนี้เป็นไหนวะเป็นตอนเดือนเมษามันแบบยากเว้ยแล้วผมจะสอนยังไงผมก็ ทำแบบง่ายขึ้นมาใหม่เดี๋ยวรอฟังอ่ะถ้าเกิดใครงงอยู่มึงไปเรียนไอ้สีม่วงม่วงคือสอนเด็กประถมแต่ถ้าเกิดคุณเป็นเด็กมหาลัยแล้วก็มาเรียนสีแดงได้เลยหน้าปกสีแดงเป็นนักศึกษาอย่าลืมใส่กระโปรงทรงเอมาให้เฮียดูด้วยนี่ ก็คือที่ผ่านมาเนี่ยมาเข้าเรื่องแล้วอันนี้ให้ดูก่อนว่าแบบเอ้ยมันทำได้จริงเพราะว่าเนี่ยผมมีปัญหาเว้ยผมสอนปึ้ง แล้วมึงก็จะแบบว่ามึงจะไม่ตั้งใจฟังกันนะเชื่อปะเพราะมึงจะไม่รู้ว่ามึงจะเรียนไปทำเหี้ยอะไรอะไรอย่างเงี้ยอันนี้แบบขอบ่นเนาะช่องนี้มันจะแบบบ่น ผมต้องมาโชว์ค่าแอดทงแอดถูกจริงๆผมไม่ค่อยชอบโชว์อะไรมากนะแต่ก็อยากโชว์อยู่นะ แต่บางครั้งแบบมีคนบอกว่าขอเนื้อกูให้เนื้อมึงก็ไม่กินเนื้อไอสัตว์มึงกินกระดูกกัน ขออภัยแม่งแบบหยาบคายแม่งแบบ เฮ้ยเห็นสาวๆเห็นสาวๆมากดไลค์ใหม่แบบต้องแบบฝากช่อง SJ88 ด้วยนะคะสาวๆมาคอมเมนต์ขอบคุณค่าแบบโอ้โหเฮียมีกำลังใจมากเลยเฮียแม่งหน้ามอที่หายเดี๋ยวเมียกูตื่นมาตบหัวปัก สัตว์ เนี่ย เห็นป่ะเขาไม่ต้องแบบใส่เสื้อเขาไม่ต้องแบบใส่เสื้อ อะไรไงแม่งใส่เสื้อหน้าลูกไม่ใช่มีลูกแล้วอย่าคิดไม่ดีอย่างเงี้ยเมียเฮียตบนี่ มาดูสูตร นี่อันนี้ สไลด์ซ้ำกูขอโทษ นี่อันนี้คือสไลด์จริงเว้ยสไลด์จริงอันนี้ดูจำนวนเงินที่จ่ายไป ของผมอะเริ่มต้นที่วันละ39 บาท ทำไมเลขวันละ39เลข9เป็นเลขมงคล แล้วมันต่ำสุด39ถ้า29ได้กูก็29แค่นั้นแหละไม่มีเหตุผลหาอะไรทั้งสิ้น ผมเริ่มวันละ39 บาทเว้ยคือเมื่อก่อนอะมันจะเริ่มวันละ33 34ได้ตอนนี้รู้สึกว่า35แต่เอาจริงๆมันเพื่อระยะยาวผมก็เริ่มวันละ39 บาท ถ้าแอดดีก็เพิ่มงบเพิ่มงบเข้าไปเรื่อยๆจบแล้วกูจะมาสอนทำไมวะมันไม่มีใครมานั่งเพิ่มงบแบบเอ้ยแคมเปญนี้มีคนทัก เพิ่มงบไอสัตว์เหนื่อยเหนื่อยตายชีวิตเรามันมีอะไรมากกว่านั้นเว้ยอย่างที่น้องคำล่าบอกอะว่าแบบเอ้ยมีวิธีเพิ่มแล้วแหมมาใครฟังคลิปน้องคำล่า นี่ดูอันนี้เพิ่มงบวันไหน ไม่ดีก็ไม่ต้องเพิ่มวันไหนดีก็เพิ่มไปเพิ่มไปใช้วิธีแบบเพิ่มไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมจะมาสอนนะว่ามันทำไมต้องเพิ่ม มันเพิ่มมามันดีกว่าการอัดงบอย่างไงมันมีสูตรเว้ย Facebook มันมีสูตรจริงๆ ตอน กูคิดสูตรนี้มาจากสูตรของ Facebook นะเอาจริงๆ ไม่เชื่อเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวพูดให้ฟังเลยถ้าเกิดอย่างนั้นนะเดี๋ยวถ้าเกิดกูไม่พูดท้าเลยเฮียไหนบอกใส่ปองทรงเอเดี๋ยว มีกูขายกระโปรงเทนนิสกูก็มีขาย ผู้หญิงเยอะนี่หว่า เฮียมีสต็อกของใครช่วยเฮียอุดหนุนหน่อยดิวะเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวไปเอาสต็อกขายของกันวะ เฮ้ยพักโฆษณาก่อนไอ้เหี้ยแม่งเฮ้ยเฮียมีกระโปรงเว้ยอันนี้เบอร์ S เบอร์ S เอวเท่าไหร่วะ20กว่ากระโปรงเฮ้ยยังไม่ได้ใส่เฮียใส่ไม่ได้อันนี้เบอร์ S เว้ยเบอร์ S แล้วก็มีเบอร์ S เนี่ยมันคล้ายๆกันเว้ย ใครสนใจ inbox มาขายจริง กูขาย199ขายกูไม่ลดมาแต่ช่วยกูหน่อยแม่งอันนี้ XS เอ้ยมันเหลือล็อตสุดท้ายแล้วว่าจะไม่เอามาขายมานานมากเลยนะอันนี้เบอร์ S สีชมพูเว้ย Limited Edition 199แม่งโอ้โห อันนี้แกะมาดูเฉยๆว่ามันตรงเปล่าเบอร์ S เหมือนกันแม่งส่วนมากเบอร์ S อันนี้เบอร์ L เนี่ยว่าใครไซส์ใหญ่ก็เบอร์ L อันนี้เป็นสีชมพูเบอร์ XS โอ้โหแม่งผู้หญิงหุ่น อันนี้เบอร์ L อันนี้สีแดงสีแดงมีตัวเดียวเบอร์ XS โอ้โห แล้วก็อันนี้เบอร์เหี้ยอะไรวะใส่มาดู ช่างแม่งแม่ เนี่ยขายเว้ยขายเว้ยเดี๋ยวมาพูดกันต่อ ให้มาต่อโหดูกางเกง <laughs> แฟชั่นอย่างแนวอ่ะกูพูดเลยช่องนี้อ่ะมาต่อเว้ยเนี่ย ช่องนี้บ้าๆบอๆอย่าไปถือสาอะไรมันมาก เฮ้ยมาเรียนไม่ได้มาดูหน้ามันมีไอ้แบบพวกโลกแคบบางคนนะแบบประมาณว่า มึงเก่งจริงมึงโชว์หน้าอันนี้กูบ่นเหรอเฮ้ยกูมาสอนกูให้ความรู้มึงเก่งจริงมึงโชว์หน้าจริงออกมา มึงมาทำหน้าบ้าๆบอๆเอาที่หนึ่งอ่ะไอ้เหี้ยมึงเป็นใครแล้วกูสอนนี่กูจะสอนความรู้กูไม่ได้อยากดังเอาจริงๆแล้วหน้านี้มันไม่หล่อตรงไหนกูว่าหน้านี้มันหล่อนะเหี้ยแบบมันจะมีพวกโรคจิตอะไอ้พวกนี้แม่งพวก toxic ไอ้สัตว์กูไล่แบนหมดนะพูดเลยแต่สาวๆไม่แบนนะแบบหน้ามอชิบหายเหี้ยอ่ะ มาต่อเนี่ยเห็นปะมันจะเพิ่มในกว่าจะสอนมันก็ลีลาเนี่ยของฟรีมันอย่างนี้แหละของฟรีมันจะพูดเยอะถ้าของเสียตังค์มันปุ๊บปุ๊บ10 นาทีจบ ก็ของฟรีก็เรียนไปนี่25เว้ย25 บาทเนี่ยเห็นปะมันเพิ่มแต่ละวันไม่เท่ากันแล้วค่าแอดมันจะไม่แพงเว้ยค่าแอดเนี่ยมันก็จะประมาณเนี่ยอยู่ในช่วงต่ำกว่า40เพราะว่าวันหนึ่งมันไม่เกิน39ถูกปะค่าแอดมันทำไมต่ำกว่า39เพราะว่าวันหนึ่งมึงแค่39บาทเห็นไหมค่าแอดไม่มีวันแพงกว่าวันละ39บาทอาจจะแพงไปสัก40อะไรอย่างเงี้ยแต่สามารถขายได้เรื่อยๆโอ้โหอยากรู้แล้วไอสัตว์แม่งไม่พูดสักทีมันต้องลีลาหน่อยดิของฟรีมึงเอาอะไรมากวะนี่อันนี้ให้ดูอันนี้ให้ดูนี่อันไหนวะอันนี้เป็นแคมเปญอันนะแล้วก็ให้ดูอีกแคมเปญนึงอีกแคมเปญนึงเห็นปะค่าแอดก็พอกันอ่ะก็วันไหนโอ้วันนี้สเกลไปเกือบ200แล้วก็อันนี้ไม่มีเห็นปะสุดยอดสุดยอดอันนี้โชว์แล้วเนี่ยจบแล้วคลิปนี้เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยดูมาคลิปนี้ก็คืออย่างที่พี่เขาบอกอะคือมันต้องซอยเว้ยมันต้องซอยชอบซอยมันได้แบบมันนั้นอยู่นิ่งๆถ้าคลิปนี้แม่งจังไรดูเมียกูซอยผมให้ซะแหว่งหมดเลยหายไม่อยากนินทาเขาซะตัดผมให้แบบแหว่งทุกรอบอะแต่กูชอบอะรักกูรักกูรักกูว่าตัดแหว่งกูรักเนี่ยก็คือหลักการเนี่ยคือการเพิ่ม35เราไม่ต้องเพิ่มเว้ยเราใช้ AI Facebook จริงจริงๆอะผมจะแบบจะนั้นตั้งนานแล้วแล้วเพิ่มง่ายมากเลย หลักๆนะเดี๋ยวสอนให้เลยเนี่ยเงื่อนไขจบแล้วเนี่ยคือใครเก่งนะไปทำได้เลยใครไม่เก่งรอคลิปหน้าก็คือเราจะมีช่วงรีงบประจำวันเว้ยรีงบประจำวันแล้วก็ถ้าเกิดมีคนทักมาก็เพิ่มแม่งแค่นั้นแหละจบแค่นี้จบแหละแต่ใครเขาจะรู้เรื่องกับกูวะบางคนเขาไม่รู้เรื่องก็ถ้าเกิดใครรู้เรื่องแล้วก็เนี่ยก็คลิปเนี้ยจบเนี่ยดูด้านนี้คือจบเลยเนี่ยจริงๆนะถ้าเกิดใครเก่งอยู่แล้วนะสูตรเนี่ยสูตรใช้สูตรนี้เลยสูตรยิงแอดเนี่ยสูตรยิงแอดแต่คนก็งงมึงทำเหี้ยอะไรก็เดี๋ยวเราจะมาพูดเรื่องสูตรอธิบายอย่างละเอียดจริงๆเนี่ยผมมีสไลด์อยู่แล้วเนี่ยผมมีสไลด์เนี่ยตอนต่อไปครับ EP ต่อไปขอคลิปนี้1,000 วิวถ้าเกิด1,000 วิวใน YouTube ก็ปล่อยใน YouTube 1,000 วิวใน Facebook ก็ปล่อยใน Facebook หรือ50แชร์หรือ100ไลค์เฮ้ย200ไลค์อย่าไลค์มันแบบมันแค่กด200ไลค์มึงไม่ค่อยมึงดูแล้วมึงไม่ค่อยกดไลค์อ่ะหลังอ่ะกูทำแล้วคลิปมันไม่นำส่งเข้าใจปะมันไม่นำส่งกูก็ไม่อยากทำกูเอาเวลาไปทำอย่างอื่นกูต้องใช้วิธีนี้แหละเฮียแม่งสอนฟรี1,000 วิวหรือไม่50แชร์เฮียหรือ100ไลค์ไลค์อย่างเดียวก็ได้ไอสัตว์ถ้าขี้เกียจแชร์เนี่ย200ไลค์200ไลค์ไอสัตว์ไม่ได้100ไลค์เพราะว่าอะไรเนี่ยมึงดูกันตั้ง400แชร์อยู่2คนไอสัตว์กดหัวใจอยู่19แสดงว่ามันชอบแค่19คนกูก็ไม่ทำแม่งแล้วงอน เนี่ยดูนี้ดูกัน800กด102แต่แม่งไม่ค่อยแชร์กันหรอกไอสัตว์ อันนี้ดู500เนี่ยกูทำมา20กว่าดาเนี่ย ดู500กดหัวใจอยู่39คลิปหน้าจะไปต่อ อันนี้เพราะผมทำสไลด์เตรียมไว้แล้ว เนี่ยถ้าเธอพร้อมนี่บอกโอ้สอนแบบสุดยอดมากเลยสอนแบบเนี่ยคลิปหน้าเดี๋ยวสอนแบบอันนี้เลยเนี่ยฟุบฟุบฟุบเนี่ยทำสไลด์เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วสอนแบบละเอียดยิบเนี่ยการสร้างกฎการปรับใช้กฎอะไรอย่างเงี้ยแม่งละเอียดกว่านี้แม่งก็ใส่กระโปรงทรงเอเลียนกันแล้วดูแบบเนี่ยดูเนี่ยอันนี้มีแบบหูสอนแบบโปรแกรมเมอร์จริงๆที่จะจริงๆบอกนะว่าจะคิดตังค์จริงๆจริงๆจริงๆเนี่ยจะคิดตังค์จริงๆนะ แต่ตอนหลังแบบอารมณ์ดีไงเห็นคนมาไลค์เพจเยอะกูเป็นโรคจิตเลยเนี่ยเป็นโรคแบบชอบเสพติดไม่ใช่หรอกไลค์เพจเยอะมันจะแบบคนนำส่งวิดีโอเยอะพอคนดูวิดีโอเยอะ ในอนาคตกูจะได้ตังค์เยอะอะไรอย่างเงี้ยได้ตังค์จากค่า stream โฆษณาอะไรพวกมึงนั่นแหละ คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้20นาทีก็คงจะแบบอันนั้นนะEP หน้าเนี่ย ไปต่อแต่รู้ป่ะไม่รู้ป่ะแบบ เหมือนอารมณ์มึงเคยดูหนังปะ Mission Impossible ไอ้เหี้ยแม่งคนดูน้อยมันก็แบบไม่ได้ไปต่อ part 2อะไรก็คล้ายๆกันนะแต่บาร์บี้แม่งยอดพันล้านมันก็อาจจะได้ไปต่อ part 2หรือแม่งทำภาคแยก หรือว่าหนังครอบครัว Fast X อะไรอย่างเงี้ยแม่ง นี่คลิปหน้าครับเดี๋ยวเราจะไปต่อเนี่ย แต่ไม่ต้องห่วงครับไอ้สมาชิก Immortal เดี๋ยวกูทำต่อให้ทำต่อรอไว้เลยรอต่อให้ Immortal เลยแล้ว DY ด้วย DY แม่งเอ้ยสมาชิกทั่วไปแม่งทั่วไปด้วยแม่ง30 บาทลดแลกแจกแถมแต่สมาชิกฟรีอะมึงช่วยกูไลค์หน่อยมึงดูฟรีอะ คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากเห็นปะ ก็สูตรยิงแอดแชทระเบิดไม่มีอะไรมาก คือมันต้องค่อยๆค่อยๆสอนเว้ยบางครั้งอะผมสอนเร็วไปคนก็บอกว่าเร็วไปไอ้สัตว์มึงอยากสอนถูกใจมึงมาเรียน private กับกูเดี๋ยวผมจะคิดชั่วโมงละเท่าไหร่ดีวะ ชั่วโมงละ300ดีป่าวะแบบเป็นแบบ อันนั้นน่ะชั่วโมงละ300 consult ผ่าน แต่ถ้าเกิดไปแถวอาบอบนวด ก็สอนฟรีก็ได้นะเลี้ยงเด็กกูด้วย ไม่รู้คือผมต้องอย่างนี้ว่าคนเรียนมันเยอะผมสอนไวไฟแม่งก็ไวไปบางครั้งอะผมพูดแบบช้าไปแม่งก็ว่าสอนแต่น้ำไอสัตว์มึงจะเอาอะไรไงกูสอนฟรีมึงจะเรื่องมากอีกสัตว์เอ้ย นี่ คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้เห็นป่ะตรงหัวข้อสูตรยิงแอดไม่มีวันแพงมันไม่มีวันแพงกว่าวันละ39 บาทแน่นอนต่อวันเพราะว่าเราตั้งไว้วันละ39แต่วันไหนแอดมันปังเราก็จะขยายเพิ่มพลังไปคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ครับขอบคุณครับ ไม่ไปแล้วอะ ไอ้เหี้ยแม่งหัวเป็นแบบนี้